โคกุมารุยาม่าตัวนี้ 26 เซน Unknown Sex นะครับ ตัวนี้เป็นปลาที่มี head shape ยาวดีมากนะครับ ตัวหัวเขาดู ตัวแก้มด้านล่างเนี่ยเขาดูยาวนะครับ แล้วก็ลายถือว่าใช้ได้นะครับ ลายด้านนี้มองเป็น3ตอนนะด้านขวา ของปลานะครับ มองเข้ามาเป็น3ตอน 1 2 3ด้านนี้อาจจะมีแดงอยู่ ชิ้นแรกนะครับ ด้านข้างตัวเนี่ยมีเหมือน drop ไปหน่อยนะครับ เวลาปลาเข้ามาก็จะมีบ้างนะครับ แต่ว่าใช้เวลาคอนเดี๋ยวมันก็ ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ สีก็เด็กมากนะครับ สีแบบส้มเด็กเลยนะครับ เป็นสีโทไซแบบ จริงๆนะครับ แดงตัวนี้อาจจะไม่ได้หนาปึกนะครับ ดูจากตรงช่วงนี้ได้นะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เลี้ยงยาวๆได้นะ โดยสัดส่วนใหญ่ก็เป็นคีวะธรรมชาตินะครับ ไม่ได้แต่ง จะมีตรงนี้เก็บไปนิดหน่อย แล้วแดงก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ตัวนี้แดงไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ดีที่สุดในกลุ่มนะครับ แต่ว่าก็จะได้หุ่นได้ทรงหัวมาแทน นะครับ แล้วก็ลายก็ เลี้ยงไปไซส์ใหญ่ๆก็โอเคนะครับ แล้วก็มีคุจิเบนินะครับ ตัวนี้ ช่องเพศก็ โอกาสเป็นเมียสูงมากเลยตัวนี้นะครับ แต่ก็ดูยากอยู่ มารุยาม่าโคโกะ 26 เซนผมครับ